สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ OKMD Family และดิฉันคณิญญากนิษฐสังกาศ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Park in the Future เรามาดูกันว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าสวนทั่วโลกจะหน้าตาเป็นอย่างไร จากแนวโน้มการใช้พื้นที่ของประเทศทั่วโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป หลังจากสถานการณ์โควิด -19 ที่คนใช้ชีวิตอยู่หน้าจอมากยิ่งขึ้น วิถีการเรียนรู้ การใช้พื้นที่กลางแจ้งก็เปลี่ยนแปลงไปสวนทั่วโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันในฐานะที่เรากำลังจะเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลกันค่ะ ความสำคัญของสวนหรือพื้นที่สีเขียวเนี่ยนอกจากที่จะช่วยในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการลดมลพิษ ลดอุณหภูมิ ให้ร่มเงา ลดควัน แล้วก็รองรับน้ำตามธรรมชาติ ก็ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จะสร้างความสัมพันธ์ของคนในสังคมแล้วเนี่ยแม้แต่ทางองค์การอนามัยโลกเองก็ยังระบุว่าคนเราทุกๆคนเนี่ยควรที่จะมีพื้นที่สีเขียวอยู่ในรัศมี 500 เมตรจากที่พักอาศัยของเรานะคะ ทีนี้เราก็ลองมาดูกันว่าแนวโน้มการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของเมืองต่างๆทั่วโลก แล้วก็การพัฒนาพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่สวนในเมืองไทยเนี่ยจะปรับไปตามพฤติกรรมของคนยุคใหม่อย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ Green Park Project ที่กรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ พื้นที่สีเขียวเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะภายในพื้นที่สวนสาธารณะเท่านั้น แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนพื้นที่ของเมืองเนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียว ที่มีการผสมผสานกัน โดยที่มีการสร้างทางเดินมากกว่า 400 กิโลเมตร ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อสวนแล้วก็พื้นที่สีเขียวทั่วๆกรุงโซลได้มากกว่า 1,600 ตารางกิโลเมตรเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้ทั้งในเรื่องทั้งทางเดินเท้า ทางเดินเลียบแม่น้ำ แล้วก็เส้นทางสัญจรต่างๆค่ะ โดยสร้างเส้นทางการเดินศึกษาธรรมชาติใหม่ๆ ปรับปรุงพื้นที่ชุมชน ให้เป็นสวนแล้วก็เป็นเส้นทางเดินชมทิวทัศน์ ปรับปรุงคุณภาพทางเดินในสวนสาธารณะให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ลดการทำลายหรือว่าทิ้งร้างพื้นที่สีเขียว สร้างเส้นทางเชื่อมต่อในจุดที่มีปัญหา แล้วก็ยังสร้างพื้นที่สีเขียวตามชานกรุงโซลด้วยค่ะ โดยภายในปี 2569 เนี่ยที่กรุงโซลน่าจะมีพื้นที่สีเขียวมากกว่า 2,000 ตารางกิโลเมตรเลยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้คนในกรุงโซลเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็สนุกกับการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง หรือว่าการออกกำลังกาย หรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่กลางแจ้งค่ะ เราไปต่อกันที่ Southern Bridges ของสิงคโปร์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีแนวคิดในการที่จะเป็น Garden City มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 แล้ว แล้วก็จากการศึกษาเนี่ยเราเมื่อปีพ.ศ. 2563 เนี่ยก็ค้นพบว่าพื้นที่ 917 ตารางกิโลเมตรของสิงคโปร์เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวสูงถึง 46.5% ซึ่งก็นับว่าเป็นเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยค่ะ และด้วยวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์ที่ชื่นชอบในการที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การปีนเขา การวิ่งมาราธอน ดังนั้นจึงมีการจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเน้นการสร้างพื้นที่สีเขียว พื้นที่สวนเพื่อการเรียนรู้ และก็ทางเดินสวยๆอย่างต่อเนื่องค่ะและไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นก็คือที่ Labrador Nature Park ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่จะเชื่อมต่อเข้ากับย่านสำคัญสำคัญ รวมถึงการสร้างสวนใหม่ๆอีก 4 แห่งด้วยนะคะ นอกจากจะทำให้พื้นที่สีเขียวของสิงคโปร์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังเกิดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ที่เชื่อมต่อกับสวนต่างๆ รวมเป็นเส้นทางยาวทั้งสิ้น 30 กิโลเมตร และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของสิงคโปร์ที่สามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่จำกัดให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเพื่อที่จะสร้างเมืองให้น่าอยู่ แล้วก็ช่วยปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืช แล้วก็พันธุ์สัตว์ด้วยค่ะ เราไปดูกันต่อที่ Fresh Kills ที่กรุงนิวยอร์กของประเทศอเมริกานะคะ ที่นี่กำลังปรับพื้นที่ฝังกลบขยะขนาด 8.9 ตารางกิโลเมตร ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับการเรียนรู้ที่มีขนาดใหญ่กว่าเซ็นทรัลพาร์คถึง 3 เท่าเลยล่ะค่ะ นับได้ว่าเป็นแผนการสร้างสวนที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เมืองนี้เคยทำมาในรอบ100 ปีเลยนะคะ ตอนก่อนที่จะปิดตัวลงในปีพ.ศ. 2544 ที่เนี่ยเป็นแหล่งที่ฝังกลบขยะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ แล้วก็นับจากวันที่ปิดตัวไปเนี่ยก็มีการ วางแผนในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่มาโดยตลอด ทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องดิน เรื่องของแหล่งน้ำ เรื่องการทำงานร่วมกับชุมชน รวมไปถึงร่วมของการวางผังโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จะปรับให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวที่เป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ ที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ที่สำหรับการเรียนรู้ แล้วก็เรื่องของศิลปะด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการออกแบบแล้วก็การสร้างเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะเราไปต่อกันที่กรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งที่นี่กำลังเตรียมความพร้อมสู่โอลิมปิก 2024 กัน โดยการพัฒนาพื้นที่ไปหลายส่วนแล้ว แต่ว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกก็ตาม กรุงปารีสเองเนี่ยก็ได้เดินหน้าในการที่จะเป็นเมืองสีเขียวของยุโรปไปล่วงหน้าแล้วค่ะ อย่างในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการทำเลนสำหรับจักรยานมากกว่า 1,448 กิโลเมตร หรือในช่วง 2 ปีหลังเนี่ยก็ได้เริ่มมีการเปลี่ยนถนน 64 กิโลเมตร ให้กลายเป็นเลนจักรยาน รวมไปถึงมีการปิดถนนเส้นสำคัญสำคัญไม่ให้รถเข้าออกอย่างเช่น ถนนเลียบแม่น้ำแซน หรือว่าถนนที่ติดกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในช่วงของปี 2573 เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการห้ามไม่ให้รถที่ใช้น้ำมันเนี่ยวิ่งเข้าไปในกรุงปารีสค่ะ แล้วก็ยังมีการปลูกต้นไม้อีกเกือบ 200,000 ต้น ซึ่งจะทำให้กรุงปารีสเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวถึง 50% ภายในปี 2573 และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างชีวิตชีวาให้กับเมือง แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตให้ที่ดีขึ้นให้กับคนในกรุงปารีสค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันในเมืองไทยนะคะ ก็คือที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่กำลังจะเปิดตัวปลายปีนี้ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ของการพัฒนาพื้นที่ในเมือง ใช้แนวคิดดิจิทัลรวมกับ Heritage เพราะเป็นการผสมผสานพื้นที่การจัดประชุมนานาชาติกับพื้นที่ไลฟ์สไตล์ มีการใช้ศิลปะแบบไทย ร่วมกับความทันสมัย แล้วก็มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยที่มีการเชื่อมต่อสู่พื้นที่สีเขียว ซึ่งก็คือสวนเบญจกิติที่อยู่ข้างๆ ซึ่งสวนเบญจกิติเนี่ยมีเส้นทางเดินต่อไปที่สวนลุมพินีด้วยค่ะ โดยสวนเบญจกิติเนี่ยก็เป็น พื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบที่ปรับให้กลายเป็นสวนป่าพื้นที่มากกว่า 450 ไร่ ซึ่งนับได้ว่าเป็น biological infrastructure ที่มีพื้นที่สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง พื้นที่ให้ออกกำลังกายให้ชมธรรมชาติพร้อมกับที่นี่เนี่ยมีพันไม้มากกว่า 350 ชนิดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีบึงน้ำรองที่สามารถที่จะรองรับน้ำได้ถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตรด้วยนะคะ ค่ะและนั่นก็เป็นเรื่องราวของสวนแห่งการเรียนรู้ทั่วโลกที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ฝากติดตามเรื่องราวดีๆของ OKMD Family ได้ทางเว็บไซต์และก็แฟนเพจของ OKMD นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันคณินยากนิษฐสังกาศขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ได้เร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ